เป็นทีมงานที่เตรียมกันมาประมาณปีครึ่งนะครับ นักร้องรับเชิญต่อไปที่เรากำลังจะเสนอวันนี้ เป็นนักร้องคุณภาพเสียงดีรูปหล่อแถมยังโสดด้วย นับแต่บัดนี้ไป ขอเชิญท่านทุกท่านพบกับนักร้องรับเชิญของเราเลยครับ แทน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 ดนตรีเริ่ม
ชีวิต สายยันนั้นเศร้า หนักหนา
เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไร
สายยันสัญญา
นี่แค่เสียง
เกิดมาบุญน้อยต้อยต่ำ
ดูเอาก็แล้วกันนะครับ
รักมีกี่หน
ยังไม่ออก
พบพาแต่คนใจดำ
ยังอีก
ผู้หญิงไม่ทำ
โอ้รางวัลคุณหมดแน่
ผู้ใหญ่เหยียบย่ำเสียเอ
ไม่ออกอีกไม่ออก
ง
ไม่ออก
เก้า
ขอเสียงตบมือต้อนรับนักร้องขวัญใจกระเจิดนะครับไม่ออกอีก
ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล
ตลกขวัญใจกระเจิดที่โลกขอยัง
ทอง
โอ้โห
มุ่งโล
โอ้นะครับ
มุน ดังยาฝนชโลมพื้นดิน
อายุมากหน่อยน้ำเสียงอาจจะ
ป่าดงพฤกไพรพงทรงสู้ดันด้น
ตะลึงตะลึงตะลึง
ถึงกายมองมน
ตะลึง
แดดฝน ไม่คิดนำพา
ตะลึงหมดเลย
พ้น ทุกทุก ทุกเรือมีมา
ยังอ้อนเหมือนเดิมนะครับ
ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพใหญ่
ค่อยๆไปรับให้น้องนะครับ
ยกพระบารมี เป็นที่รือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ร่มเกล้า
อย่าอมเที่ยว
ไทยแห่งวง จักรี ยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นฝั่งนิ่ง พักพิงยามทุกภัย มี ชาว ไทยแห่งห่วงยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ปากดี ขอ ที ที่แพ้ ยังไงยังไง ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามแล้ว
ขอบพระคุณ พี่น้องชาวสำนักหลวงที่สิบสามมากเลยครับ พี่เป้างานเยอะมากเมื่อคืนก็นอนดึกเสียงแหบแห้งไปบ้าง
ช่วงช่วงช่วงนี้ช่วงนี้งานเยอะหรือเปล่าพี่เป้า
งานเยอะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องไปกับยอดรักสลักใจครับแล้วก็พุ่มพวงดวงจันทร์รออยู่
โทษโทษโทษแขกด้านหลังก็ถามไอ้นี่อะไรครับพี่เป้า
อ่า
มันเป็นจมูก
อันนี้มันมันมันเป็นกำเนิดครับเป็นกำเนิดครับ
อ๋อ มากับตัวอยู่แล้ว
ครับ
โอ
ค้รับ
พี่เป้ามีอะไรจะกล่าวบรรดาแฟนเพลงไหมครับ
ครับบ่อยครั้งครับที่เรามีโอกาสนำชาวคณะมากล่าวคารวะรับใช้ท่าน ในการงานของสายันสัญญาแต่ละครั้งก็ได้รับแรงใจแรงศรัทธา จากสำนักทางหลวงที่สิบสาม ใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ รักสายันไม่ต้องมากครับ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆเท่านั้นก็ดีใจพอแล้ว คิดว่าสายันสัญญาและ สำนักทางหลวงที่สิบเอ็ด สิบสาม เปลี่ยนไปครับแต่ว่าเราก็ยังคือเราอยู่ทุกวันนะครับครับงานคืองาน ขอบคุณมากครับ
ต่อไปเป็นรายการโชว์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยจัดที่ไหน